ครับท่านผู้ชมครับมิตซูบิชิไทรทันคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่จะเข้ามาร่วมโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมกับเราเดี๋ยวต้องถามลูกค้าก่อนนะฮะว่ามาจากไหนแล้วก็รถมีอาการเป็นอย่างไรนะครับมาจากไหนฮะ
มาจากจันเสนครับ
อย่างนี้เอง
ครับตัวนี้ใกล้ๆอยู่ใกล้แต่ไม่รู้เลย
ครับ อ่า
<laughs> ดูตาม YouTube
อ๋อครับรถเป็นอะไรฮะ
นะครับ
รถเป็นอะไร
ช่วงเช้าสตาร์ทควันจะดำครับผม
สตาร์ทแล้วควันดำ
โอ้ย ควันขาวครับโทษทีครับ
ควันขาว
ควันขาว
แล้วเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะขาวแล้วหายไหมหรือขาวตลอดวัน
หายครับหาย
อ่าแป๊บหนึ่งพอเรื่องเครื่องร้อนก็หาย
พอใช่ ใช่ครับ
อ่าแล้วครับแล้วเป็นไงอีก
ก็มีแค่นั้นแหละครับแล้วก็วิ่งวิ่งไม่ค่อยออก
มีอย่างเดียว อ๋อวิ่งค่อยออกด้วย
ครับผม
ครับ
มันสามแสนกว่าโลแล้วครับ
ควันดำปะ
ควันดำครับควันดำด้วยครับ
มีดำด้วย อ่าโอเค
หลายอาการ
อ๋อก็เยอะอยู่นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าขับไปทดสอบนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักชั่วโมงกว่าๆนะฮะแล้วเดี๋ยวมาพบกันอีกรอบหนึ่งครับ
<laughs> ครับผม
ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเอ่อมิตซูบิชิไทรทันคันนี้ก็ลูกค้าไปได้ขับทดสอบมาแล้วนะครับเป็นเป็นยังไงบ้าง
ครับผม อัตราเร่งก็ดีขึ้นครับ
ครับ
แล้วก็ควันดำก็หายแล้วครับแล้วก็ ไอ
ลองใช่ไหมลองลองลากลองอะไรควันไม่มีแล้วใช่ไหม
ลองแล้วครับลองครับครับ
อ่าแล้วก็อัตราเร่งดีขึ้น
ครับผม
ครับใช้เวลาไปเท่าไหร่เมื่อกี้
ไหนครับหมาย
เมื่อกี้เนี่ยทำไปเท่าไหร่กี่นาที ไม่หมายถึงว่าที่ที่ทำไปตั้งแต่มาเนี่ยหมดเวลาหมดใช้เวลาเท่าไหร่
ไม่ได้จับก็เขาไม่น่าจะเกินชั่วโมงนะครับครับครับ
ประมาณชั่วโมง ประมาณชั่วโมงนึงอ่าได้ได้อัตราเร่งกลับมา
ครับ ก็ราวชั่วโมงหนึ่งครับ ครับผม
อ่าแล้วก็ควันดำหายไปด้วย
ครับ ครับ
ครับผมง่ายๆแค่เติมน้ำยาลงไป
ครับ ใช่ครับผมครับ
ใช่ไหมแค่สี่ห้าอย่างเท่านั้นเอง
ครับ ครับแล้วก็พวงมาลัยรู้สึกจะเสถียรกว่าเก่านะครับพวงมาลัย
หมายถึงว่าลื่นแล้วก็หนึบขึ้น
ครับแล้วครับใช่ครับใช่
อ่าบังคับได้ง่ายกว่า
ครับผม
อ่าโอเคครับ
ครับ ครับ
ฝากอะไรท่านผู้ชมที่อยากบำรุงรักษารถยนต์แล้วหรือมีปัญหาคล้ายๆกับเราบ้าง
ก็อยากให้มาหาอาจารย์ใหญ่ครับที่นี่ที่ตาคลีนะครับผม
ครับ ครับ
ครับท่านครับง่ายๆครับใช่ใช่ครับ
ง่ายๆนะอยู่ใกล้ๆนี่เองนะ <laughs> โอเค
คนคนใกล้ส่วนมากจะไม่ค่อยรู้ครับผม
ไม่เคยรู้ใช่ไหมถ้าไม่ได้ดูคลิปจริงก็อาจจะไม่รู้เท่าไหร่
ครับผม ใช่ครับผมยังไม่รู้เลยครับ <laughs> ครับผม
โอเค อ๋อโอเคครับผม ครับก็ฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะครับท่านใดที่มีปัญหารถยนต์คล้ายๆแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามมาทาง Facebook ก็ได้นะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งหรือ กลุ่มชมรมรวมช่างด้วยใจนะฮะมีช่างคอยตอบคำถามให้ท่านอยู่นะครับสำหรับนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สติ๊กเกอร์แผ่นนี้เพื่อการยืนยันว่ารถมิตซูไทรทันคันนี้ได้เข้ามาร่วมโครงการ ลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ พบเจอกันที่ไหน เห็นสติ๊กเกอร์ ก็ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับเป็นครอบครัวลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมของชมรมรวมช่างด้วยใจ ชมรมรวมช่างซ่อมรถยนต์